เย้อยู่ทำมาแล้ว เฮ้ยป้าแวนไอ้ป้าแวนอย่าเอ้ยรอกูด้วยเอ้ยรอกูก่อนรอกูด้วยเย้ประตูไหนประตูไหนรอกูรอกูก่อนมันตามมาไหมมันตามมาไอ้บ้าข้างหลังไอ้บ้าข้างหลังไอ้บ้าทางตัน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 
เฮ้ย
อย่าอย่า
คอนเซปต์ของเกมนี้นะฮะเราจะต้องค้นหาโพยข้อสอบทั้งสิบแผ่นเก็บครบสิบแผ่นแล้วเราต้องหนีออกจากโรงเรียนให้ได้
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
ไปพี่อยู่ชั้นสองครับ
เดี๋ยวอันนั้นกูถามจริงไหนบอกว่ามีป้ามาเป็นพันโลงทำไมไฟมันกระพริบด้วยอ่ะ
อะไรอะไรอะไร ไฟเสียป่ะลืมจ่ายค่าไฟไง
ไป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 
เฮ้ยเฮียเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมีคนมา
ปิดประตูนี้ปิดประตูนี้ปิดประตูนี้ปิดประตูปิดประตู
เฮ้ยเสียงหัวใจเต้น
เฮ้ยเฮ้ย
ปิดไฟผมปิดไฟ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 
ปิดไฟปิดไฟไฟแอบแอบแอบเฮีย
เย้อยู่ทำมาแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
อีป้าเวนอีป้าเวน ป้าเวนอีป้าเวนอีป้าเวน อย่าเอ้ยรอกูด้วยเอ้ยรอกูก่อนรอกูด้วยเย้ ประตูไหนประตูไหนรอกูรอกูก่อนมันตามมาไหมมันตามมาไอ้บ้าข้างหลังไอ้บ้าข้างหลังไอ้บ้าไอ้บ้า
พี่หาย
ทางตัน
เนี่ยตันตัน
ทางตันทางตัน
กระโดดโดดลง
โดนกระโดดไม่ได้กระโดดไม่ได้ทางตัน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  อย่าอย่า
ใครโดนหวดต้องนอนไปแล้วมีคนโดนหวดล่วงไปแล้ว
กูโดนกระทะตีหัวตายเมื่อกี้กูไม่ตามแม่งมาแล้วไอ้มาร์กไอ้เวนพากูมาทางตัน
ต้องตายแล้วเหรอ
ช่วยหน่อยไอ้มาร์กอยู่ไหน
ผมแอบอยู่ผมแอบอยู่
พี่อยู่ที่เดิมเลย
แม่งอยู่ข้างๆผมเลยเดี๋ยวนี้มันอยู่ข้างๆกูเลย
โอ้ อยู่ข้างๆเนี่ยผมแอบอยู่
มันจะเลียหัวกูอยู่แล้วเนี่ย
อยู่ไหนกล้องอยู่ไหนกล้องอยู่ไหน
ผมอยู่
ลุงอย่าวิ่งดิลุงลุงอย่าวิ่ง
เฮ้ยเฮีย
ผมอยู่ข้างหน้าห้องแล้วก็
เฮีย
เฮ้ยคานยังไงอะคานยังไง
เฮีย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 
เฮ้ยชุบชุบชุบดิชุบดิ
ผมผมดูลาดเราไว้อยู่ผมดูลาดเราไว้อยู่
อ้าวอ๋อ
ลุงชุบดิลุงมียาไม่ใช่เหรอ
มีใช้ไง
กด E กด F กดหนึ่งกดสอง
กดกดสักกดอะ ให้ตัวเองว่ายากำลังลงมากำลังลงมาลุง
ลุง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 มันลงมาแล้ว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 
ลุงลุงลุงเข้าด้วยลุงเข้าด้วย
อุ้ยอะไรอะไรอะไร มึงไปกลัวอะไรกันมาจุบกูก่อน
อ๋อที่ขวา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 
โอ้โหลุง
โคตรจะหลอนเลย
โอเคมามาแต่ดำทำทำทำแต่แต่แต่ดำแต่ดำ
ไฟด้วยนะปิดไฟด้วยนะปิดไฟเดินเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันลงมาจากชั้นสองลงมาจากชั้นสองลงมาจากชั้นสองมันเข้าไปห้องตรงกลางมันเข้าไป hallway
ปิดไฟ ลุงปิดไฟ ลุงปิดไฟ
มันเข้าไป hallway
ลุง
ไฟเปิดไฟเนี่ย
ไอ้ลุงไงไอ้ลุงเวนเอาแล้วตันไอ้บ้ากูพากูมาทางตันอีก
ที่ปิดแล้ว
จุกต่อพี่จุกต่อ
ชั้นบนกูขึ้นชั้นบนแล้ว
เออ
มันตามกูมา มันตาม ไอ้มาร์คทางเดิมไอ้เวนทางตันจุกโต๊ะจุกโต๊ะ
จุกโต๊ะจุกโต๊ะ
จุกโต๊ะ
ไอเสื้อเหลือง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 มองขวาเสื้อเหลืองมองขวา
ปิดไฟปิดไฟย่อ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 
ย่อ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 ไป
เสื้อเหลือง เห็นเปล่า
ไปก่อนไปก่อน
นี่
ออกออก
ลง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 ไอ้มาร์คไอ้มาร์ครอด้วยไอ้มาร์คลุงลุงลุงรอกูหน่อยลุงลุงจุกโต๊ะไอ้มาร์คทางตัดไปเนี่ยไอ้เวรเลย
มาใช่ไหม
เราไม่ตันเดียวผมไม่ตัน
ไอ้มาร์ค
นี่นี่นี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ปิดไฟปิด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 
มันอยู่ซ้ายมือมันอยู่ซ้ายมือ
เออมันหายไปแล้วเสียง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 มันหายไปแล้วเสียงมัน
ห้ามวิ่งนะห้ามวิ่งห้ามวิ่งห้ามวิ่ง นี่นี่
เฮ้ย
หายไปแล้ว
พี่พี่กระดาษอย่างนี้อย่างนี้เป็น
เฮ้ยเจอเจอข้อสอบอ๋อ โอเค
ข้อสอบข้อสอบข้อสอบ
เฮ้ยเจอเจอว่ะ
อุ้ยสามว่ะ
สามมาแล้วสามมาแล้วสามมาแล้ว
ปิดไฟปิดไฟไป
กลับบ้านเลยได้ไหม
ไอ้มาร์คอยู่ตรงไหน
ไปก่อนไปก่อน
อยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
กูกลับ
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
กลับบ้านแล้วอ่ะ
มันกลับไม่ได
โดนเพื่อนลาก้ไป
ไอ้มาร์คตรงนี้ไม่ดีไอ้มาร์ค
เฮ้ยระวังนะห้องนี้มันเข้าได้ปะ
พี่มันมาพี่มันมาพี่มันมา
ไอ้มาร์คไอ้มาร์ครอกูหน่อยไอ้มาร์คมึงรอกูหน่อยไอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูกูไอ้มาร์คไอ้มาร์คจ้าไอ้มาร์คจ้ามันมามึงอยู่คนเดียวของมึงเลยไอ้มาร์ค
พี่มันมา
อยู่ข้างล่างเหรออยู่ข้างล่างเหรอ
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้มาร์คมึงกลับประตูแล้วมัน
ข้อสอบจะได้ออก
เออไอ้มาร์คทางตันทางตันอย่า
มันอยู่ชั้นไหน
อยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสอง
เห็นแล้วเห็นคนมารุ่นเห็นแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยปิดก่อนปิดก่อน
ชุบหน่อยครับเออ เจอไหมเจอบ้างไหมเจอบ้างไหมเลมตันเจอบ้างไหม
ตรงที่กล้อง
ใจเย็น
กูจุกกูจุก
โดนตอนเนี้ย
เล็กมันไล่เลมตันอยู่จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละมาร์คจังหวะนี้แหละ
ไปพี่ไปไปมาแล้วแล้วตัน
อยู่รีบหารีบหา
ไล่เลมตันอยู่ มันไล่เลมตันอยู่ฮะ เลมตัน home sweet home ว่ะ pro player pro player home sweet home
จุกอยู่ เฮียเอาเอาเอาแล้ว กูเดินไม่ได้ เฮ้ยเฮียแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันโยนอะไรอ่ะมันปาอะไรอ่ะ
ว่าโอ้ยมันปลา มันปลาอะไรวะเมื่อกี้มันปลาฮะ
มันปากระทะ มันปากระทะไหวละ ไหวละ ไอ้มาร์คมันล่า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 
มันลาผมมันลาผม
เอออยู่คนเดียวช่วยด้วย
กดแท็บปะกด
ซอยคอยแด
ใครอยู่ในห้องนั้นวะน่ะ
ผมอยู่ห้องดนตรี
เฮ้ยเอ๊ะลุงลุงลุง
เฮ้ยอ๋อนี่โอเคโอเคโอเค
ขอเข้านะเข้า
ไอ้บ่าวมันปิด
เดี๋ยวผมออกไปนะ
ก่อนเข้าก่อน ไม่ไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัย
ใครเปิดประตูเข้ามา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ผี
สวัสดีครับยังไงสวัสดีครับ
เมื่อกี้ไม่มีใครเปิดประตูห้องดนตรีใช่ไหม
ไม่มีพี่อยู่ตอนนี้อยู่ที่นี่กันหมดเลยสามคนเลย
มันมารยาทดีด้วยเปิดประตูเข้ามาแล้วมันเออปิดให้ด้วย
เปิดแล้วปิดด้วยฮะ
เฮ้ยเฮ้ยจริงจริงจริงมามาพี่ก้องพี่ก้องระวังระวังนะใครที่เดินไปข้างๆอ่ะ
เอ้ยเชี่ย
มันอยู่ข้างๆหรือข้างบนไอแรม
นี่ใครที่เดินลงไปข้างล่างมันผมได้ยินเสียงเสียงหรือมาด้านบนวะ
กูว่าข้างบน ไปไปไอ้บาส ห้องไหนห้องไหนห้องนี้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 เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เออตรงตรงยาวพี่ตรงเอาซ้ายซ้ายก็ได้ซ้ายก็ได้จุกจุกแล้วออกออกเลี้ยวซ้ายนะ
อะไรแรมตัน
หาของกูหาของจังหวะนี้แหละกูต้องรีบหาของ
ปิด ปิดปิดไฟปิดไฟปิดไฟก่อน
ออกเถอะ เลิกออกเถอะปิดแล้วพี่ไฟบนหัวแล้วไม่ได้ปิด
ปิดไฟก่อน ปิดไฟก่อน
จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละชีตอยู่ไหนกุญแจอยู่ไหนชีตอยู่ไหนกุญแจอยู่ไหน
เร็วลุงเร็วลุงเร็วลุง
หาอยู่กูหาอยู่
ไอ้แหลมโดนทำไมม้ากับลุงไข่ไม่โดนเลยวะ
อีกแค่สองกระดาษ
ใช่เราก็จะผ่านไปช่วยแลมตันก่อนแลมตัน
สมุด
ไอ้บัก
เขา
ไอ้บางไอ้บางไปไป
เอ้ยเอาตายมีผีปิดประตูด้วย
ไอ้เหี้ยมันไปมันโดน อ้า
ครับผ
ไ
ม
เสื้อดำไปมันตามเสื้อดำไป
ป
โอเค
เออ
คนเสื้อดำ
มีประตูแน่นอน
เออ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 
ไอ้เหี้ย
ลุงอยู่ตรงไหน
เอาว่าเอาว่าจุกจุกผมจุกผมจุกผมจุกเสียงจอดตูดแล้ว
กูหาข้อสอบกูหาข้อสอบ โอ้ยอยู่ชั้นหนึ่ง
งงที่ไหน
ไอ้บางมาไอ้บางไอ้บางมึงมาคนเดียวใช่ไหมไอ้บางไอ้บางมาคนเดียวเหรอไอ้บางมึงมากับใคร
มันอยู่กับกูมันอยู่กับกูกูวิ่งอยู่กูวิ่งอยู่สระ
เดี๋ยวเดี๋ยว
วิ่งแบบมัน
น้ำ
เออเออเออ
หาไม่เจอ
เออ
เออ
อาจารย์แม่งซ่อนข้อสอบไว้ไหนวะ
มันมีระเบียงด้านบนอ่ะ
บอกเลยทั้งวันยังได้
เฮ้ยเจออะไรไม่ได้เฮ้ยได้แล้วอีกอันเดียวอีกอันเดียวอีกอันเดียว
เฮ้ยชิบหายแล้วใครแล้วเสื้อเหลืองอ่ะเรียบร้อย
อยู่กับกูอีป้าอยู่กับกู
เอาลุงก็อยู่กับผมอีป้าอยู่กับลุงลุงอยู่กับผม
ไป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 
ลุง
ไป
ไปทางไหนแล้ว
ไปไป
เอาแล้วลุง ลุงมึงทิ้งกูอย่างนี้เลยเหรอลุง
โอ้อ้าวป้าไม่ตามกูแล้ว
ป้าตามกูไงลุง ป้าตามกูอย่า
โอ้อะไรวะ
อะไรอ่ะ
ลุงลากกูมาตายเก๋
ชอบโต๊ะอ่ะดิ ชอบโต๊ะอ่ะ
ป้าอวบอิ่มมากใส่ชุดน่ารักใช่
ชัดเลยชัดเลย
ชัดเลยนี่คืออะไร
ผมอยู่หน้าห้องผม
ชั้นไหน
ไหน
โอ้ย
ชั้นหนึ่ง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 
เฉียดตูดกูไอ้บาร์
เอ้าอ๋ออยู่ข้างล่างเหรอ
ไอ้เชี่ย
อยู่ข้างล่างเหรอ
เออเออ
อุ้ยอุ้ย
ไปแล้ว
เฮ้ยอย่าเข้ามาห้องกูนะอย่าเข้ามาห้องกูไปไกลๆไปไกลๆอย่าเข้ามาห้องกูไปไกลๆ
ป๋อง ป๋องแน่นอน ป๋องแน่นอน
เอ้ยมี ghost orb มี ghost orb
โอ้ยผ่านหน้าผ่านหน้าห้องชั้นล่างชั้นล่างชั้นล่างผ่านหน้าห้อง
ผีตรงไหนผีตรงไหนผีตรงไหน
ว่าจริงๆแล้วข้อสอบอะเก้าแผ่นเราก็ผ่านเกณฑ์แล้วนะ
<laughs> เราโลภไง
ไม่ต้องเอาคะแนนเต็มก็ได้
เราจะเอาเกรดสี่ไง
ปลาจุกอยู่กูหาปลาจุกอยู่
โอ้ลุง
โอ้โห
ไปแล้ว
โอ้โห
ตายแล้วชิบหายแล้ว
มันโดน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 ไอ้มา
ตัวนี้ตัวนี้พี่ตัวนี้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 จุกได้ตัวนี้จุกได้
ตัวนี้เหรอ ตัวนี้เหรอตัวนี้เหรอแต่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 มันไล่ใครเนี่ยมาร์คมาร์คมันไล่พี่หรือไล่มาร์ค
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองออกนะพี่เดี๋ยวผมลองออกนะพี่พี่หมุนวนต่อไปนะ
ไอ้มาร์ค แต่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  เอาแล้วพี่ล่ะพี่ล่ะไอ้มาร์คพี่อ่ะ
พี่พี่พี่หมุนต่อไปพี่หมุนต่อไป
พี่อ่ะแต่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 
อ่าโอเคไม่ตามผมไม่ไม่ตามผม
แต่แต่แต่ แต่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 
เรามาดูหนัง
แต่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 
เรามาดูหนังไอ้นี่กันหนัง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 อินเดียกัน
อะไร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 มาสิริกลาปลาอะไรกลีปะกลา
เอาเฮียแล้ว
ไปดูหนังอินเดีย
โอ้
เรียบร้อย
เอาแล้ว
ดัง
เมื่อกี้ไม่ใช่ว่าไปได้ได้ได้เดวอยู่
ดังแป้ง
ทหารเหรอ
เรียบร้อยอีกแล้วครับ
ดังแป้ง
กำลังดู ดีๆแม่งเลี้ยวมาหาผมอยู่เลย
เหมือนแบบว่าคุณป้ามันจับเด็กมาหมกกินตรงนี้หรือเปล่าอันเดียวเดีย
เนี่ย
ป้าอยู่แถวห้องครัวนะ
รับจบไงรับจบรับจบงาน
เดี๋ยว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 อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะเดี๋ยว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 อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปชุบแลมตันหน่อยไปชุบแลมตันหน่อยไม่ว่างไม่ว่างจริงๆหรือว่ามีคนอื่น
อีกแล้วเหรอ
ใส่ทั้งคืนเรื่องกับเดี๋ยวมันก็ไป ไร้มันไปเลยให้รู้ รู้ มาช่วยลำตันก่อน
เอ็มไม่เจอเลย มา
ผู้ใจ
ให้มา
ป้าแม่งป้าแม่งเหลี่ยมป้าเหลี่ยมป้าวิ่งดักป้าแม่งป้าเหลี่ยม ป้าวิ่งดักป้าวิ่งดักป้าเหลี่ยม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 กูป้าเหลี่ยมกู ป้าเหลี่ยมมันเร็วขึ้นป้าเหลี่ยมกูตายแน่เลยป้าเหลี่ยม
ได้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 
อย่าไอ้ป้า
ได้ได้ได้
ขอสอบอยู่ใน
ไอ้ป้าอย่า
ได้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 
ป้าเหลี่ยม
อยู่ใน
ได้ได้ได้
ขอสอบอยู่ใน
ได้ได้ได้
เร็วๆกูจะตาย
ขอสอบไม่เจอ
ได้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 
ป้ามันเหลี่ยมป้าแม่งเหลี่ยมป้ามันเหลี่ยมป้าดักเฮ้ยป้าไปว่ะป้าไป
อยู่ใน
มาเลยกลับไปหาที่นะ
อุ้ยป้าดักป้าดักป้าเหลี่ยมอีกแล้วป้าเหลี่ยมอีกแล้วป้าเหลี่ยมอีกแล้วเร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็วได้โปรด ได้โปรด
ถ้าข้อสอบไม่เจอ
เฮ้ยจะเป็นป้าเหลี่ยมป้าเหลี่ยม
ที่ไหนข้อสอบไปอยู่ที่ไหน หาไม่เจอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นมา
จริงเลย
ป้าเหลี่ยมป้าเหลี่ยมไปนะ
ปะเนี่ยขึ้นมาปะเนี่ย โอ้ โอ้หลุดแล้วก็ไม่บอก
<laughs> กูไปละ มันมีตามไหนบ้างวะใต้โต๊ะใต้อะไรไหม
เจอเลยอ่ะใช่อาจจะแบบใต้โต๊ะอ่ะผมว่านะ
ไม่
เฮ้ยเนี่ยครบแล้ว
เอ้า
ใครเจอ
ไปไป
พี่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 
ไปเทมซี่เทมซี่
ออกออกออก
ออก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 
เจอข้างหน้าพี่ข้างหน้าข้างหน้า
อยู่ที่ออกแล้วอยู่ที่ออกแล้วอยู่ที่
ผมกำลังผมผมกำลังคานไปที่ออกผมกำลังคานไปที่ออก
มามามา
รอคนคานคาน
เย
เฮ้ย ผ่านแล้
เอาผ่านแล้ว
้ live stream ทุกวันที่ Facebook ช่อง attempt z นะครับ และดูคลิปเต็มที่ YouTube ช่อง attempt z ครับผม